อ้าวสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเอ่อผมจะมาวิธีในการเปิดวิดีโอของ YouTube เนี่ยนะฮะใน Google Classroom นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะที่ที่ว่าจะต้องมาสอนเพราะอะไรครับ เพราะว่าคือจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีผู้ปกครองเนี่ยบอกว่าเด็กๆบางคนเนี่ยเวลาไปดูใน YouTube แล้วเนี่ยนะครับเขาชอบไปเปิดคลิปอื่นนะครับที่ของ YouTube ที่มันแนะนำมานะครับ พวกคลิปอะไรที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการเรียนนะครับ คลิปนอกเหนือนั้นนะนะครับ ก็เด็กๆเนี่ยก็จะไปเล่นไปเปิดนะครับนะฮะนะอ่ะเรามาดูวิธีเลยครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปในบทเรียนก่อนนะครับเอ่อแล้วเราก็เข้าไปดูในบทเรียนนะครับ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อนนะสมมติผมเข้ามาในบทเรียนอันหนึ่งนะครับ คือเขาก็จะมีวิดีโอใช่ไหมครับนะผมกดที่ view assignment ก่อนดีกว่านะครับ ไปที่ instruction นะครับ ก็จะมีวิดีโอเนี่ยขึ้นมานะครับ เวลาผมกดนะครับ กดปุ๊บนะฮะเนี่ยวิดีโอก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้เราอยู่ใน Google Classroom นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตรงกลางเนี่ยนะครับพอกดตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็จะเล่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ อันนี้เล่นไม่ได้นะครับ เอ่อพอเล่นไม่ได้เนี่ยนะครับ ปกติผู้ปกครองก็จะไปกด Open ข้างบนเนี่ย เพื่อที่จะให้มันไปเล่นใน YouTube ใช่ไหมครับ เนี่ย ถ้าใน YouTube เนี่ยจะเล่นได้ใช่ไหมเนี่ยนะ อ่า มันจะมี มันจะเล่นได้นะครับ แต่คราวนี้เราจะทำยังไงให้เล่นในนี้ได้ โดย โดยเราไม่ต้องไปเล่นใน YouTube เพื่อที่จะกันเด็กๆเนี่ยเขาไปกดคลิปอื่นที่ไม่ใช่คลิปการการเรียนนะครับ อ่ะ เริ่มเลยวิธีนะครับ อ่ะ ให้เราไปที่จุดสามจุดข้างบนนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยจุดสามจุดปุ๊บนะครับ เข้าไปที่ setting นะครับ ตรง setting นะหาคำว่า setting เนี่ยครับกดปุ๊บนะฮะ setting เสร็จแล้วให้เราไปเข้าไปที่ site setting นะครับ site setting เสร็จแล้วเข้าไปที่ cookie นะครับ อันนี้ผมทำในแท็บแท็บเล็ตหรือหรือมือถือนะฮะ มันจะเป็นหน้าหน้าจออย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้วไปที่เอ่อมันจะมีคำว่า block third party cookie นะฮะเอ่อให้เราไปติ๊กออกนะครับ ติ๊กออกแบบนี้ฮะ ติ๊กออกนะฮะ ติ๊กออกไม่ให้มันมีลูกศร โอเค เสร็จแล้วเราก็กลับไปนะครับ กลับไปนะ กลับไปนะ กลับไป back กลับนะ อ่ะ คราวนี้เราจะเปิดวิดีโออันเดิมนะฮะ นะ เราก็จะเปิด อ่ะ คราวนี้เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นว่าเปิดได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรูปได้แล้ว เห็นไหมฮะ ผมก็กด play ครับ กดตรงกลาง นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเล่นได้แล้วฮะ ไม่ต้องไปเปิดใน YouTube เลยนะฮะ เสร็จแล้วเราจะเราจะขยายเราก็กดตรงนี้ฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
กดสี่เหลี่ยมตรงขวาล่างเลยครับ
อ้าวสวัสดีครับก็
ปึ๊บ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะฮะ กดสี่เหลี่ยมตรงขวาล่างนะครับ แป๊บหนึ่งนะ
อ้าว สวัสดี
เดี๋ยวคืออันนี้ อ่า เดี๋ยวพลิก เนี่ย พลิก พลิกหน้าจอนิดหนึ่ง มันจะกดยากถ้าเรากด ถ้าหน้าจอ หน้าจอตั้งจะกดยากครับต้องหน้าจอนอน
อ้าวสวัสดีครับก็ เรามาดูข้อที
กด สี่เหลี่ยมตรงขวาล่างครับปึ๊บอ่ามันก็จะขยายใหญ่นะฮะ
่ เจ็ดเลยครับข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดเนี่ยก็ก็คือเอาคอรนอคูณคอรนอของห้าเก้าสามเนี่ย
อ่าตรงนี้ เราก็จะสามารถที่จะ เอ่อ ดู ดู YouTube เอ้ย ไม่ใช่ครับ ดู ดูวิดีโอเนี่ยใน Google Classroom ได้เลยครับ ไม่ต้องไปเปิดใน YouTube นะครับ เพื่อป้องกันเด็กๆเนี่ยไปกดคลิปอื่นนะครับ โอเคครับ อันนี้นะ เอ่อ ผมจะที่ที่ผมสอนเนี่ย ผมทำในมือถือนะครับ แท็บเล็ตก็คงจะเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในคอมพิวเตอร์หรือใน พี ซี เนี่ย มันก็คงจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือต้องไปหาคำว่า Site Setting ให้ได้นะครับคำว่า Site Setting เนี่ยต้องไปหาให้ได้นะครับ นะ อ่า ถ้าเราอยากจะขยายเนี่ยกดสี่เหลี่ยมนะครับ นะ ตะแคง ตะแคงก่อนนะครับ ตะแคงมือถือให้มันเป็นแนวนอนก่อนนะครับ แล้วกดมันจะง่ายครับ ถ้าแนวตั้งเนี่ยมันจะมันจะยากนะอ่ะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ